เดี๋ยวอันนี้อันช้าหน่อย อันต้องเปลี่ยนเยอะ
อันที่สององค์นี้อันนี้รูปนี้ เห็นแล้วใช่ไหม
แต่นะเอาองค์แรกทีองค์แรกที
เอาองค์แรก อ่ะ
ไปองค์ที่สอง
องค์ที่สองนี้
ดวงเมื่อกี้ไปไหนวะไฟฉายเมื่อกี้สว่าง
องค์นี้อันที่สาม
อ่า
สามเห็นยัง
อ่า
อันที่สี่ตรงนี้ เล็กๆเป็นธรรมจักรอ่ะ
นะ นะ ไหน
เนี่ยธรรมจักรเห็นป่ะที่เขาชี้อ่ะเห็นไหมเนี่ย เห็นธรรมจักรป่ะองค์เนี่ยองค์พระ
อ๋อ
นี่ไงเห็นป่ะ
อ๋อสองธรรมจักรอ่ะ
สี่อ่ะฮะ อันที่ห้าองค์นี้เห็นไหม
อ่า
อ่ะแล้วที่หกคืออันนี้ เห็นนะ
อ่า
อ่ะเสร็จแล้วสามองค์ยุบแนบอยู่ด้านหน้า
เดี๋ยวเจาะทีละองค์อีกทีหนึง
อ่ะหก นะ เห็นแล้วใช่ไหม
เจาะ สององค์ที่ห้า
ห้า
เดี๋ยวนะเรามาส่ององค์สี่ องค์สี่ธรรมจักรใช่ไหม
ธรรมจักร ใช่ธรรมจักรเห็นไหมเห็นธรรมจักรข้างบนอ่ะ
อ่า แล้วส่องลงมาข้างล่าง ส่องไปทำใจอีกที
อ่ะ
ส่องขึ้นไปทำใจอีกที ไฟสว่างเลย
ของเขาสว่างอ่ะแล้วองค์นี้
ส่องแต่งล่างข้างล่าง
ธรรมชาติ
แต่งล่างแต่งล่าง
ข้างล่างนี่ฮะ
อ่า
ไม่ครับ
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นเดี๋ยวเพิ่งขึ้นเดี๋ยวเพิ่งขึ้นข้างล่าง
อ่ะ
ก็มีอยู่ข้างล่าง
ขึ้นขึ้นค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
องค์ใหญ่ องค์ใหญ่
อืม
สอง ก็มีองค์นั้นแหละองค์เดียวที่ใหญ่
ไหนอะ
นั่นก็เล็กๆ
ครับนอกนั้นก็เลยบริวาร บริวาร
เอไม่แน่ใจว่านี้เป็นอีกองค์ด้วยหรือเปล่าเห็นไม่ชัดนะเห็นว่าเห็นแต่ขาแต่ไม่ชัวร์
แล้วนี่องค์สุดท้ายอ่ะ
องค์เนี้ยองค์นี้สุดท้าย
แต่โดนทำลายหมด โดนทำลายหมด
เพราะว่าทุกรูปถูกตัดเศียรหมดเลย
แล้วส่องตรงกลางตรงนี้
ศีรษะ
ของเอไม่ค่อยแรง
ได้
ต้องให้เขาช่วยส่องด้วย
ตัดเสียง
โอเค ข้างบนมีอะไรอ๋อนี่มีอันนี้ถ้ำเล็กๆของคุณลุงนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเข้าไม่ได้หรอก
นั่นแหละ
แล้วก็ไม่เข้าด้วย
ไม่เข้าอยู่แล้ว
แล้วไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเบน
ไม่มีแล้วไม่มี